बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
เจ้าหน้าที่ที่ล้างเท้าเช็ดเท้านะครูบาอาจารย์นะช่วยมาดูแลด้วยตรงนี้
ภัตตาหาร กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระรัตนตรัย และพระคุณเจ้าผู้มีศีลทั้งหลาย ขอพระรัตนตรัย และพระคุณเจ้าผู้มีศีลทั้งหลาย โปรดรับภัตตาหาร กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แด่หลวงปู่บุญฤทธิ์ บัณฑิโต และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น กับทั้งเทพยดาทั้งหลายทั้งปวงด้วย สิ้นกาลนานเทิน
สาธุ
ค่ะเราก็ได้ถวายสังฆทานนะคะเดี๋ยวจะได้รับพรจากพระเดชพระคุณพระแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระค่ะ
ให้พรนะหัวหน้ากัน เอารับพรด้วยวันนี้นะ ทุกคนตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจริงจัง ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปายันโดปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาท นาเสเวสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง มา ลังอังกโตเวปัสสนานังอากังธัมมวิจารตัง อาเกบุตเตปัสสนานังทักขินเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิลาโกปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังบุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงนานังนาตังอากังบุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจะยะโสกิติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาวิอากาสมาสมัยโต เทวะภูโตมนุสโสวะอากาปโต อโมตติเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต เขาไม่ได้เป็นสังฆทานนะเขาเป็น พระคุณเจ้าผู้มีศีลเฉยๆนะ ไม่ใช่สังฆทาน
ญาติโยมนะทานข้าวกันได้เลย
นิมนต์เลยนิมนต์ฉันเลย
นะ ในครูบาอาจารย์แผ่พระทหารเราก็ไปรับประทานอาหารด้วยกัน นะแก้ข่าวนิดนึงนะพญานาคไม่ได้ขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะมาจากแม่น้ำโขง เพราะว่าพญานาคตัวนี้เป็นของหลวงปู่เทศนะในสมัย
ที่กระทรวงมหาดไทยค่ะและก็ต่อไปก็ย้ายไปที่จังหวัดพระตะบองนะคะในสมัยนั้นนะคะจนกระทั่ง ญี่ปุ่นบุกเข้าประเทศไทยหลวงปู่ก็ได้ถูกส่งมาที่จังหวัดหนองคายแล้วก็ได้เป็นล่ามจังหวัด นะคะได้เป็นล่ามประจำจังหวัดด้วยค่ะ วันหนึ่งนะคะหลวงปู่ได้เดินทางข้ามทุ่งนาไปที่วัดป่าทุ่งสว่างค่ะซึ่งขณะนั้นมีชาวบ้านนั่งฟังเทศน์จากหลวงปู่กูอยู่นะคะธรรมทินโนค่ะจึงได้เข้าไปร่วมนั่งฟังนะคะและต่อมาท่านก็ได้ไปกราบหลวงปู่บ่อยๆก็เป็นฝากตัวได้เป็นศิษยานุศิษย์นะคะองค์แรกก็คือหลวงปู่กูธรรมทินโนนะคะต่อมาสงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติหลวงปู่จึงลาราชการนะคะเพื่อขอเข้าบรรพชาอุปสมบทในพ.ศ.
2489 ที่วัดศรีเมืองจังหวัดหนองคายโดยมีท่านพระธรรมไตรโลกาจารย์นะคะเป็นพระอุปัชฌาย์และก็ได้ไปอยู่ที่วัดป่าอรุณรังสีกับหลวงปู่กู่ธรรมทินโน ต่อมาท่านได้มาขอจำพรรษากับท่านพระอาจารย์รีนะคะวัดคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีค่ะ หลวงปู่ลีหรือพระอาจารย์ลีก็อยู่ที่วัดอโศการามนะคะ ค่ะช่วงหลังท่านก็ได้ดูแลวัดอโศการามนะคะแล้วก็หลังจากที่หลวงปู่บุญฤทธิ์นะคะท่าน ได้จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์ลีแล้วนะคะที่จังหวัดจันทบุรีพอออกพรรษาหลวงปู่ก็ได้มาพักที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะหลวงปู่ก็ได้มีโอกาสพบพระเถระหรือว่าพระป่านะคะที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปนะคะถือว่าได้ต้องเรียกว่าได้กำไรนะคะได้พบเห็นปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่เป็นสายปฏิบัติของ ทางสายหลวงปู่มั่นท่านหายจาก เป็นไข้มาลาเรียแล้วนะคะท่านก็ไปสร้างวัดป่าบ้านใหม่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่4 ปีก็ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะอยู่ในป่านะคะในสถานที่ต่างๆก็เป็นสถานที่ สงบร่มรื่นนะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะในราวปีพ.ศ. 2516 ท่านก็ได้รับจดหมายจาก เจ้าคุณธรรมดิลกวัดบวรนิเวศนะคะว่าให้ไปประเทศออสเตรเลีย ก่อนไปท่านก็ได้ไปกราบองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนที่วัด ดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านก็ ช่วงนั้นท่านนะคะ แล้วก็ในอีกหลายประเทศค่ะเช่นสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียเยอรมันสวีเดนเดนมาร์กฮอลันดาเบลเยียมเม็กซิโกและอีกหลายประเทศนะคะในบางช่วงหลวงปู่ก็กลับมาประเทศไทยนะคะมาเมตตาสอน กับศิษยานุศิษย์นะคะที่ จุดต่างๆอย่างเช่นวัดเชิงเลนนะคะดิฉันก็เคยไปนั่งสมาธิกับท่านด้วยนะคะค่ะแล้วก็มาเมตตาในสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็ที่สวนทิพย์นี่ก็มาบ่อยนะคะ ท่านมาท่านก็จะชอบให้ศิษย์นะคะศิษยานุศิษย์ได้นั่งภาวนากับท่านและท่านก็จะเป็นองค์นำองค์สอนนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยนั่งได้นานนะคะเรายังสู้ท่านไม่ได้นะคะเรานั่งนี่บางครั้งกลับแล้วกลับอีกแต่ท่านนี่นั่งนิ่งนะคะท่านฝึกมาของท่านนะคะค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะในปฏิปทาของท่านค่ะก็เป็น ประวัติย่อๆของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่บุญฤทธิ์นะคะ บัณฑิโตค่ะซึ่งท่านเป็นพระอริยรูปหนึ่งที่เป็นแบบอย่างนะคะในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีคณะศรัทธาญาติโยมมากันอย่างเนืองแน่นนะคะใส่บาตรกันมีน้ำใจนะคะที่มีอย่างกว้างไกลนะคะประมาณไม่ได้ทีเดียวสำหรับน้ำใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ค่ะขอความกรุณาต้องสงบสักนิดหนึ่งนะคะขอความกรุณาสงบสักนิดหนึ่งค่ะ ค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังฉันภัตตาหารนะคะเพราะท่านฉันท่านก็ต้องกำหนดไปด้วยเช่นกันนะคะขอความกรุณาสงบกายวาจาใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะค่ะ ท่านที่เตรียมสังฆทานมานะคะ ท่านที่เตรียมสังฆทานมาเดี๋ยวช่วงหลังนะคะหลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้วก็ถวายได้นะคะวันนี้เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะค่ะอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันทางด้านหน้านะคะร่วมปัจจัยได้ค่ะเราจะนำมากองกันทั้งหมดแล้วก็ถวายแบ่งกันไปเลยนะคะว่า องค์ละเท่าไหร่นะคะสำหรับพระเถรานุเถระนะคะค่ะรวมทั้ง พระคุณเจ้าที่ติดตามมาด้วยนะคะวันนี้ก็ถวายกันทั่วหน้าเลยนะคะได้เกือบ200รูปค่ะ ส่วน ค่า อาหารนะคะหรือเลี้ยงภัตตาหารก็อีกทางหนึ่งนะคะค่ะด้านหน้าเลยนะคะท่านจะได้เลี้ยงภัตตาหารทั้งหมดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกือบ200รูปแล้วก็คณะหมู่ญาติที่มาร่วมงานด้วยนะคะวันนี้อาหาร มากมายทีเดียวเป็นอาหารที่ประณีตนะคะด้วย ทุกท่านที่นำมา
นะบางองค์นะท่านฉันข้าวเสร็จแล้วนะเราสามารถถ่ายบาตรของท่านได้ นะ เดี๋ยวช่วยท่านดูแลนะครูบาอาจารย์ให้เกิดความเรียบร้อยด้วย
ตั้งชื่อ
คุณสมชัยนะกับทีมงานนะดูแลเรื่องการถ่ายบาตรออกจาก นะ บาตรของครูบาอาจารย์ นะเพื่อ ให้มอบให้พระไปล้างบาตร ปัจจัยของครูบาอาจารย์นะขอให้
เป็นอย่างนี้ ไม่ชื่อ ไม่ที่ว่าจะเดิน ที่เป็น
อาจารย์สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อสาธุค่ะ อาจารย์อยู่นะคะ สาธุค่ะ อ๋อค่ะอ๋อค่ะค่ะ เปิดที่ฉันไปบ้านตากลองหาท่านอาจารย์อยู่ไม่เจอ ค่ะที่ว่ามาถ่ายภาพค่ะ โอ้ย ค่ะฉันไป
พี่ไก่ดีกว่า
เดี๋ยวพนักงานพวกห้องดอกไม้นะคะ ห้องดอกไม้ไม่ทราบว่าดอกบัวจัดยังไง
ครับรบกวนครูบาอาจารย์นะครับ แก้ไปภาวนาด้วย
ค่ะสำหรับ ค่ะแถวก็ยังอยู่อีกยาวเลยนะคะ ค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากันนะคะน่าจะเกือบ200รูปเช่นกันค่ะเมื่อคืน197รูปนะคะแต่ว่าบางรูปกลับไปเมื่อคืนก็มีนะคะไม่ได้พักค้างแต่ว่าท่านก็มาช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวบางท่าน ค่ะท่านที่อยากจะร่วมนะคะวันนี้เรามีปัจจัยที่จะรวมนะคะแล้วก็มา แบ่งนะคะให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญตรงนี้ถวายปัจจัยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนะคะทุกรูปเลยนะคะรวมทั้ง พระคุณเจ้าที่ติดตามมานะเราได้ทำกับ พระสุปฏิปันโนนะคะวันนี้ก็มาพร้อมกันที่สวนทิพย์นะคะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยให้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวลงไปอีกรอบ อ้าวขอมดงานหน่อยมดงาน ครูบาอาจารย์ขึ้นนั่งแล้วเอาอาหารขึ้นถวายเลย ด้านนี้ชุดแรกขึ้นก่อน อาหารชุดแรกขึ้นก่อน
เจ้าหน้าที่สวนทิพย์ที่เตรียมอาหารจะขึ้นสี่สายขึ้นศาลาประจำที่คุณประหยัด ผู้จัดการเข้าประจำที่เจ้าหน้าที่สวนทิพย์ที่แบ่งออกสี่สายอาหารขึ้นได้แล้วเชฟอยู่ที่ไหนคุณสมปองเตรียมเด็กแล้วขึ้น
ค่ะสำหรับอาหารทั้งหมดนะคะ ค่ะกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะท่านที่จะร่วมถวาย ภัตตาหารเลี้ยงในวันนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่มาทำที่นี่ก็ได้นะคะตอนนี้ขอโอกาสนะคะค่ะสาธุขอโอกาสที่จะถวายภัตตาหารก่อนนะคะ ส่วน พานทองนี่จะเป็นถวายปัจจัยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ แคบนิดนึงต้องขอประทานโทษนะคะ
พระเจ้าหน้าที่นะดูแลเรื่องอาหารด้วยนะพระ มีครูบาอาจารย์พระไปรับอาหารที่ ทำบุฟเฟ่ไว้นะช่วยแนะนำทางเดินท่านรับบิณฑบาตอย่างไร อาหารคาวหวานตักตรงไหนก่อน นะพระเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยแบ่งเป็นสองสายก็ได้นะ